เหตุการณ์ไหนที่ไม่ชอบที่สุดเลย
เป็นเหตุการณ์ที่
ไม่ชอบเหตุการณ์ที่โรงเรียนทั้งหมดนั่นแหละพยายามทำทุกวันแล้ว ไป 1 2 3
สวัสดีค่ะ ปีนี้ปี 2022
ค่ะ ปี 2022 นะคะ จะสิ้นปีแล้ววันนี้เป็นวันที่ 25 ค่ะ เป็นวันคริสต์มาส เราจะมาทำรีวิวปี 20 20 20
22
ก็เราจะเริ่มที่คุณแม่ก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยมาตาเรานะคะ อย่างแรกเลยนะคะ ปีนี้คุณแม่ไปทำอะไรมาบ้างคะ
ทำงานและไปหาหมอ 2 อย่างค่ะ
ตอบให้มันเยอะกว่านี้ดีอย่างป๊อกไมซิซ่า
ก็ไปทำงาน ก็ชีวิตมีแค่นี้ไปทำงานกับไปหาหมอเป็นปีที่ไปหาหมอบ่อยที่สุด
ก็แบบเพราะอะไรทำไมถึงไปหาหมออ่ะ
เพราะว่าป่วยตั้งแต่สิ้นปีจนทุกวันนี้ก็ยังเป็นอยู่
เพราะว่าปีนี้เป็นปีชงของคุณแม่นะคะ ต่อไปค่ะ รู้สึกยังไงกับปี 2022 ค่ะ
รู้สึกแย่โซแบดว่าไม่ค่อยสบาย แต่ในความไม่ดีก็มีความดีๆอะไรซ่อนอยู่
เช่นเจองู
นั่นไม่ใช่เรื่องดี คือลูกได้ดูแลก็รู้สึกว่าประทับใจมาก
แล้วเหตุการณ์ไหนที่แม่ชอบที่สุดในปี 2022
เหตุการณ์ที่ลูกสอบได้คะแนนดี ก็คิดที่คิดไว้คิดว่ามันต่ำกว่านี้แต่ว่าลูกทำคะแนนดีกว่าที่คิดไว้ก็มีความสุข
และต่อไปเหตุการณ์ไหนที่ไม่ชอบที่สุดเลย
เป็นเหตุการณ์ที่ไม่สบายทั้งหลาย เด่นๆก็แพ้ยาแล้วต้องไปโรงพยาบาลด่วนเลย แล้วก็หายจากแพ้ยาก็แพนิคต่อมาเรื่อยๆ
แล้ว favorite thing in 2022 ของแม่คืออะไร เช่นสิ่งของหรือว่าอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่คน
ยาโมนูพิราเวีย เพราะเราสองคนเป็นโควิด
แล้วต่อไปคิดว่าตัวเองเป็นคนยังไงในปีนี้
เป็นคนอ่อนแอ
เป็นคนขี้โมโหค่ะเป็นทุกปี
เลย เป็นคนอ่อนแอ เป็นคนคิดมาก เพราะว่าเป็นแพนิค
แล้วมีอะไรเปลี่ยนไปจากเดิมหรือไม่
อ้วนขึ้น จากไม่สบายน้ำหนักลงไปที่ 39 ตอนนี้ขึ้นมาอีก 8 โล
แล้วคิดว่าตัวเองมีข้อที่ต้องปรับปรุงตรงไหน
ต้องกลับมาออกกำลังกายใหม่ เพราะว่าอ้วนจนปวดหลัง แล้วก็ต้องเป็นคนเข้มแข็ง
ค่ะ แล้วมาถึงการให้คะแนนปี 2022 แล้ว ให้คะแนนเท่าไหร่เต็ม 10
ให้ 5 ก็มีทั้งดีและไม่ดี
เพราะว่า โอเค หลักการง่ายๆ และต่อไปข้อสุดท้ายแล้ว เป้าหมายของปี 2023 ของคุณคืออะไร
กลับมาแข็งแรง ใส่เสื้อผ้าของตัวเองได้ เพราะว่าตอนนี้ใส่เสื้อผ้าไม่ได้ ใส่ได้บางชุด ว่างเลย
ซึ้งไงเนี่ย ซึ้งอะต่อไปเป็นตาของดิฉัน
ข้อแรกทำอะไรมาบ้าง
เรียนรักษาแม่
กิจกรรม
เป็นโควิดอ๋อแข่งลอยกระทง
เฮ้ย แข่งลอยกระทงที่ไหนล่ะ แข่งทำกระทงสิ
แข่งทำกระทงได้ที่ สู
โอ้ชนะที่หนึ่งก็รู้สึกยังไงกับปีนี้
รู้สึกว่าก็ดีแล้วก็ไม่ดีแล้วก็ขี้แงเหมือนเดิมเลยค่ะการที่ชอบในปีน
เหตุการณ์ที่ชอบ
ี้ คือได้อยู่บ้าน
เหตุการณ์ที่ไม่ชอบ
ไม่ชอบคือที่โรงเรียนมีคนไม่เข้าใจเราเยอะว่าหน้าเราหยิ่ง
จริงๆแล้วยิงไหม
ไม่หยิ่งแล้วก็ไม่ชอบเหตุการณ์ที่โรงเรียนทั้งหมดนั่นแหละ
<laughs> ทำไมอ่ะ
ไม่ชอบไปโรงเรียน
ซึ่งปีนี้ก็จะตั้งเป้าว่าจะลาออกใช่ไหม
ไม่ใช่
<laughs> ข้อต่อไป favorite thing
Favorite thing in 2022 ก็คืออันนี้
แล้วก็คิดว่าตัวเองเป็นยังไงบ้างในปีนี้
คิดว่าเป็นคนขี้แง
ใช่ อะไรก็ร้องไห้
แต่มันเป็นเรื่องปกติ ต่อไป
มีอะไรเปลี่ยนไป
มีหน้าที่กลมขึ้นก็มีพุงหมาน้อย
แล้วก็คิดว่าต้องปรับปรุงตัวเองตรงไหน
ตรงเรื่องงานที่ครูสั่งไม่ได้ค้างแต่ว่าชอบดอง เช่นครูสั่งวันจันทร์เอามาทำวันอาทิตย์
น้ำหน้า
จะพยายามทำทุกวันแล้ว
ทำน้ำหน้าทำให้แบบแน่นเอียดเลย ให้คะแนนปีนี้เท่าไหร่
ให้7 เต็ม 10
เพราะ
เพราะว่ารู้สึกว่าปีนี้ที่หักไปก็คือเรื่องที่โรงเรียน
แล้วก็เป้าหมายปีหน้านี้
อยากออกกำลังกายอยากวิ่งให้ได้10 โลแล้วก็ไปลงไทยมาราธอนกับแม่
เมืองไทยมาราธอน
เมืองไทยมาราธอนเราจะ อีกแล้ว ออกกำลังกายแล้วก็อยากแบ่งเวลาให้ได้แล้วก็อยากทำร้านด้วยรอลุ้นนะคะว่าจะเป็นร้านอะไรอ๋อแล้วก็จะมีโปรเจกต์ใหม่ด้วยของช่องเรารายการใหม่โอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด
ตาม แชร์ Subscribe ให้เราด้วยนะคะ
บ๊ายบาย